สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามแต๋ว Channel จะพาเพื่อนๆมาทำเค้กกล้วยหอมหม้อหุงข้าวนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเรา ก็มีแป้งเค้กสองร้อยกรัม แป้งเค้ก มาดามใช้แป้งเค้กบัวแดงของบัวแดงนะคะ แล้วก็น้ำมันพืช น้ำมันพืชนี้ หนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกรัม วันนี้มาดามใช้น้ำมันองุ่นนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ไข่ไก่สามฟอง เกลือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ผงฟูนะคะเนี่ย ผงฟู หนึ่ง ช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชานะคะ นี่คือเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ วันนี้เราจะใช้กะทิแทนนมสดนะคะหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กล้วย กล้วยสองลูกนะคะ กล้วยสองลูกนี้ต้องชั่งให้ได้สองร้อยยี่สิบกรัม เราเอามาบด อันนี้มาดามบดแล้วนะคะ เรามาบดกับ มะนาว มะนาวหนึ่งช้อนชาค่ะ มะนาว น้ำมะนาวสด น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชา ทีนี้ก็มาดูวิธีการทำกันเลย อืม เราจะมา เราจะร่อนแป้งเค้กและขอและผงฟู เบกกิ้งโซดา ของแห้ง แล้วก็เกลือรวมกันเลยนะคะ ร่อนหนึ่งรอบ พักแป้งไว้ แล้วเรามาตีไข่กันนะคะ ตีไข่ สามฟอง ตีของเหลวใส่กัน แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ตีไข่กับน้ำตาลทรายให้ละลาย ตี ให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วเราก็ใส่กะทิ เราจะใช้นมสดก็ได้นะคะ ใส่กะทิหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตีให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป พอละลายเข้ากันแล้ว เราก็เอากล้วยลงใส่ ลงผสมนะคะ เอากล้วยลงผสมที่เราบดไว้กับมะนาวนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกทำง่ายๆค่ะ ไม่มีเตาอบเราก็กินเค้กได้นะคะ เราดัดแปลงใส่หม้อหุงข้าว พอเข้ากันแล้ว แล้วก็เอาส่วนผสม ทุกมารวมกับแป้งที่เราตีที่เราร่อนไว้นะคะ แล้วก็ร่อนให้เข้ากัน ใส่หมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน เข้ากันแล้วนะคะ ก็จะออกมา แบบนี้ แล้วเราก็ ใส่หม้อหุงข้าวเลยค่ะ เทใส่หม้อหุงข้าวเลย หม้อหุงข้าวนี้ จะแบบไหนก็ได้นะคะ เราต้องเอา กระดาษ เอากระดาษไขรองก้นหม้อหุงข้าวก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มัน ไอขนมเค้กนี่ติดก้น เทใส่เลย หม้อหุงข้าวแบบธรรมดาของเรานี่แหละค่ะ เราก็ทำกระเทาะ ไล่ลมออกนะคะ แล้วเราก็เอาไปหุงข้าวเลย อืมเรา เราก็ เอาไปเสียบ เสียบหม้อหุงเลยนะคะ เราเอามาเสียบแล้วเราก็กดลง ทีนี้ พอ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 มันเด้งขึ้นเราก็ทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีแล้วเรามากดลงอีกทำแบบนี้ประมาณห้าถึงหกครั้งนะคะ เราจะ พอห้าครั้งแล้ว เราก็จะเอาไม้จิ้มดู ถ้าถ้าไม่ติดไม้คือนั่นนั่นเค้กเขาจะสุก เรามาดูกันต่อไปนะคะ ว่าหน้าตาเค้ก หม้อหุงข้าวของ มาดามแต๋ว Channel จะเป็นอย่างไร เค้กกล้วยหอมเรา ก็น่าจะสุกแล้วนะคะ เปิดดู จุ่ม เอาไม้จุ่มไม่ติดไม้ ก็คือน่าจะสุกแล้วนะคะ เรามาดูว่าจะเป็นยังไง ค่ะ เราจะเอามีดแคะ แคะข้างหม้อนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ เค้ก ติดข้างหม้อนะคะ แซะแซะ แล้วเราก็คว่ำเค้กลงใส่จาน หน้าตาเค้กของเรานะคะ เราก็แกะกระดาษไขออก สุกเกินไปหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ นุ่ม นุ่มแล้วฟูมากนะคะ กลับด้าน กลับด้านเค้ก ปิ้วเชฟ หน้าตาเค้กกล้วยหอมเรา ขึ้นฟู และนุ่ม จะตัด ชิมนะคะ โอ้ ขึ้นฟูดีมากๆเลยค่ะ นี่ ร้อนๆนุ่มๆ นุ่มดีมากนะคะ นี่ เดี๋ยวขอ ชิมก่อนนะ นี่ นุ่มดีมากค่ะ ขอชิมกันนะ อืม อร่อย อร่อยมากๆอร่อยค่ะ ไม่ค่อยหวาน ความหวานพอดีมากนะคะ อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ อืม อร่อย นี่ก็เป็น อีก เมนูหนึ่งที่ทำง่าย และอร่อยมากๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ มาดามแต๋ว Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวจะหาคลิปดีๆมาลงให้ค่ะ ไปก่อนนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ